ฉันบอกว่าฉันเอาหมดนี่เลยไงฉันจะเอาไปแจกนี่พี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
นี่ยายเด็กเก็บขยะ ฉันไม่มีเวลามาล้อเล่นกับแกหรอกนะออกไปจากร้านฉันได้แล้วไป
ฉันไม่ไปก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะซื้อ
ยายเด็กนี่ขโมยเงินฉันมาซื้อโทรศัพท์กันเหรอฮะ
ฉันไม่ได้ขโมยนะ
นี่ไม่ต้องเลยฉันจะจับเธอไปส่งตำรวจ
นี่ปล่อย
นี่เลย
ปล่อยฉันสิ
โหยเด็กเก็บขยะเว้ย
นี่คุณปล่อยฉันนะฉันไม่ใช่ขโมยนะเว้ย
โอ้ยปล่อยแล้วเนี่ย
พี่วิกกี้
ก็ใช่นะสิจำฉันได้ด้วยไง
จำได้สิ ไม่ได้เจอกันตั้ง10 กว่าปีตั้งแต่หนูย้ายบ้านไปอ่ะสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย นี่แล้วทำไมต้องลากหนูออกมาจากร้านด้วยล่ะทำไมไม่ทักกันดีๆ
นี่แกรู้ไหมว่าร้านนั้นอะขายแพงมากเลยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยหนูจ่ายไหวนี่
เออพี่ครับ ขอเงินกินข้าวหน่อยได้ไหมครับ
โห น่าสงสารจังเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันให้เงินนะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหนเนี่ย สวยแล้ว หรือว่า
สรุปมีไหมเนี่ย
เอ้ย เอาของฉันไปก่อนก็ได้
สภาพเป็นแค่เด็กเก็บขยะช่วยเหลือคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อน
เฮ้ยพูดงี้ก็สวยดิ
ช่างมันเถอะไอ้
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่วิกกี้คือเมื่อก่อนบ้านฉันอาจจะจนจริงๆอะแต่ตอนนี้บ้านฉันรวยแล้วนะมีโรงแรม5 ดาวเลยด้วย
พอได้แล้วไอ้ฉันรู้นะว่าบ้านแกจนตั้งแต่เด็กๆอะแต่แกอะไม่ต้องทำว่าเป็นมีเงินกับฉันก็ได้ฉันน่ะไม่ดูถูกแกหรอกยังไงแกก็เป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องของฉัน
ถ้าพี่ไม่เชื่อฉันพี่ก็โอนเงินมาให้ฉันล้านหนึ่งแล้วฉันจะโอนให้พี่5 ล้านเลย
ไอ้ทำไมถึงทำตัวแบบนี้เนี่ย เป็นมิจฉาชีพนะมันไม่ดีนะรู้ไหม คุณอาท็อปกับน้าหวานอยู่ไหนเนี่ยฉันจะฟ้องเลย นี่ฉันรู้จักแกมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแกยังกล้าหลอกฉันอีกเหรอฮะ ฉันผิดหวังในตัวแกมากเลยนะเดี๋ยว
มันก็อย่านะพี่วิกกี้
งั้นมานี่เลยฉันจะไม่ยอมให้แกเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมอีกเด็ดขาด มา
จะไปไหนอะพี่ พี่พาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ฉันทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะฝากงานให้แกทำงานที่นี่เหมือนกันจะได้ไม่ต้องไปเป็นมิจฉาชีพโกงเงินใครเขาอีก
พี่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยนะ
ใช่ ก็ฉันเพิ่งเรียนจบมาไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเขาต้องการคนที่มีประสบการณ์เท่านั้นฉันก็เลยมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟไปก่อน เน่อย่าถามมาก เอาเป็นว่าแกต้องตั้งใจทำงานที่นี่จะได้ไม่ต้องไปเก็บขยะแบบนั้นอีกเข้าใจไหม
อ๋อ
เออ แล้วก็เวลาเช็คบิลลูกค้าถ้าไม่มั่นใจอ่ะ ก็เอาเครื่องคิดเลขแบบเนี้ยไปด้วย วิธีการก็บวกบวกไป เช่น ค่าอาหาร 3,650 ค่าไวน์ 6,785 เครื่องดื่มอื่นๆ 4,760
15,195
เฮ้ย นี่แกคิดเร็วกว่าเครื่องคิดเลขฉันอีกนะเนี่ย
ก็ฉันน่ะไปช่วยพ่อคิดบัญชีที่โรงแรมบ่อยๆ ตั้งแต่เลขหลักล้านพันล้าน แค่เลขหลักพันหลักหมื่นแค่เนี้ยจิบจิบมาก
ยังไม่เลิกโกหกอีก เอาเยี่ยมไปทำงาน
อ้าว โลกกลมจังอะ
นี่มันวิกกี้แฟนเก่าพี่เฟิร์สนี่ ทำไมถึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ได้อะ
นี่เขาเรียนจบกันไปเป็นปีๆเพื่อนหลายคนเนี่ยเขาได้งานดีๆทำกันเยอะเลยนะทำไม เธอมาดักดานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ได้
สงสัยเกรดจะไม่ถึง ก็เลยไม่มีบริษัทไหนรับเข้าทำงานอะ
คุณลูกค้าคะ ถ้าจะมาทานอาหารเนี่ย เชิญนั่งที่โต๊ะด้วยนะคะ
ตอนแรกว่าจะมาทานอาหารนั่นแหละแต่ว่ามาเจอเธอซะก่อน ทำไมอ่ะ แค่อยากจะถามสารทุกข์สุขดิบอ่ะ อายเหรอที่เป็นแค่เด็กเสิร์ฟอ่ะ
แล้วนี่ใครอะ ทำไมแต่งตัวเหมือนเด็กเก็บขยะข้างถนนแบบเนี้ย นี่น้องที่เนี่ยมันร้านอาหารหรูนะ ออกไปซะไป
นี่มันลูกพี่ลูกน้องฉันเอง พวกคุณไม่มีสิทธิ์ไล่
อุ้ย ก็อย่างว่าแหละเนาะ ไอ้พวกคนจนเนี่ย มันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเป็นธรรมดา เงินในบัญชีมีระดับไหน ก็ต้องได้คนระดับนั้นมาเป็นเพื่อนนะถูกแล้ว
นี่พี่เฟิร์สพี่จะไม่ช่วยแฟนเก่าพี่หน่อยเหรอ
ไม่จำเป็น
นี่วิกกี้ ตอนนี้ฉันเพิ่งได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการโรงแรม JPC Grand Hotel เลยนะ ถ้าเธออยากมาทำงานกับฉัน ตอนนี้ก็มีตำแหน่งว่างอยู่นะ นี่ฉันก็เพิ่งเอาเตยแฟนของฉันเนี่ยเข้าไปทำงานด้วยโดยไม่ต้องสัมภาษณ์เลยนะ แต่ว่ามีข้อแม้ เธอต้องก้มกราบเท้าฉันซะก่อน
ฉันไม่ทำ ถ้าฉันจะต้องกราบเท้านายเนี่ย ฉันยอมเป็นเด็กเสิร์ฟไปตลอดชีวิตดีกว่า
พี่วิกกี้อ่ะเขาเก่งกว่าพวกพี่ซะอีก รวยซะด้วย ถ้าเขาได้ทำงานนะ เขาไปได้ไกลกว่าพวกพี่แน่
นี่ ยายเด็กฟันไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม เก็บปากไว้ดูดนมแม่ดีกว่าไหม
พวกพี่นั่นแหละ ปากเน่า
ยายเด็กบ้า
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ พรุ่งนี้ฉันจะไปสมัครงานที่นั่นด้วยตัวของฉันเอง โดยที่ไม่ใช้เส้นสาย
แล้วแต่แล้วกัน แต่อย่าลืมนะ ว่าฉันเนี่ยเป็นคนสัมภาษณ์เธอ ปะเตย กลับดีกว่า พี่เปลี่ยนใจแล้ว ไม่อยากกินร้านนี้
สู้ๆนะพี่วิกกี้ ฉันเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวยังไง วันนี้ฉันขอตัวก่อน ฉันไปก่อนนะ
เอาไอ้ เฮ้ยไอเด็กคนนี้นี่ ถอยไป ฉันจะไปสมัครงาน
ใครอนุญาตให้เธอเข้าไปไม่ทราบ
นี่ หยุดหาเรื่องฉันสักทีได้ไหม ฉันไม่ทำอะไรให้พวกเธอนักหนาฮะ
เปล่า ก็แค่หมั่นไส้อะ สมัยก่อนผู้ชายชอบเธอเยอะนักนี่ หน้าตาแกก็สวยดีนี่ ทำไมไม่ไปทำงานอย่างว่าล่ะ เผื่อชีวิตจะดีขึ้น อุ๊ย โกรธเหรอ ขอโทษทีนะที่พูดแทงใจดำอะแต่มันจริงนี่ แกมันสวย แต่ว่าไม่มีสมอง
คอยดูแล้วกัน ฉันจะทำให้เธอเห็นว่าฉันเนี่ยใช้ความสามารถเข้าทำงานที่โรงแรมนี้ได้ด้วยตัวเอง
ตำแหน่งที่ว่างเนี่ย ตำแหน่งนี้นะ
นี่มันชุดแม่บ้านนี่
ก็ใช่น่ะสิ คนอย่างแกเนี่ยเหมาะกับงานใช้แรงงานแบบนี้นี่แหละ
นี่นายหลอกฉันว่ามีตำแหน่งว่างงั้นเหรอฮะ
ทำไมอ่ะ แกโง่เชื่อฉันเองนี่
นี่มันยายเด็กเก็บขยะนี่
ไอ้ไปหลอกเอารถใครมาใช้เนี่ย
เปล่าพี่ หนูไม่ได้หลอก
นี่ไอเด็กเก็บขยะ แกไปขโมยเงินใครเขามาเช่ารถหรูคันเนี่ยฮะ
ฉันไม่ได้เช่า รถคันเนี้ยฉันซื้อสด อุ้ย
ไอ้อย่าโม้เยอะสิ
<laughs> นี่ เด็กเก็บขยะอย่างเธอจะมีปัญญาเอาเงินจากไหนมาซื้อรถหรู ละเมออยู่หรือไง
สรุปยังไงวิกกี้ ถ้าแกไม่ทำงานแม่บ้านเนี่ย ฉันจะให้รปภเนี่ยมันลากพวกแกสองคนออกไป เกะกะหน้าโรงแรมฉัน
ฉันไม่ท
ได้ เอางี้ใช่ไหม รปภ รปภ
เอะอะโวยวายอะไรกัน
ท่านประธาน
ท่านประธานงั้นเหรอ
สรุปมีเรื่องอะไรกันเฟิร์สเตย
ก็ยายคนนี้สิครับ จะมาสมัครงานที่โรงแรมของเรา ผมบอกไปว่าตอนนี้ตำแหน่งมันเต็ม เขาก็ยังดื้อ เขาจะมาสมัครงานให้ได้ ผมไล่แล้วก็ไม่ยอมไป
ไม่จริงสองคนเนี่ยเขาหลอกพี่วิกกี้มาเขาบอกว่ามีตำแหน่งว่างแต่พอพี่วิกกี้มาเขากลับให้เป็นแม่บ้าน
หุบปากเดี๋ยวนี้นะยายเด็กเก็บขยะข้างถนนพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ใช่ ไอเด็กปากดีแบบเนี้ย สงสัยครอบครัวจะมีปัญหา พ่อคงจะติดยา ส่วนแม่เนี่ย ท้องก่อนแต่งละสิ
เมื่อกี้พวกแกสองคนพูดว่าไงนะ
ผมพูดว่า ท่านประธานตบผมทำไมครับ
ก็เด็กเก็บขยะที่พวกแกดูถูกอ่ะคือลูกฉันไงล่ะ
อะไรนะครับ ลูก
พ่อคะ สองคนนี้เขาพูดจาไม่ดีกับหนูค่ะแถมผู้จัดการเนี่ยยังรับยายนี่เข้ามาทำงานแบบไม่สัมภาษณ์ด้วยค่ะแบบนี้มันผิดกฎโรงแรมค่ะ
ไม่จริงนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย เธอกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะ
หุบปาก ต่อจากนี้ฉันไล่พวกแกสองคนออก และอย่ากลับมาเหยียบที่บริษัทฉันอีก
ไล่ออก
เออ
ถ้าไล่ออกแล้วผมจะเอาอะไรกินนะครับ
ก็เรื่องแกดิวะ ไปเลยนะไป
สวัสดีค่ะคุณอา คุณอาจำหนูได้ไหมคะ
จำได้สิหนูวิกกี้ เป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอตั้งนาน
สบายดีค่ะ เดี๋ยวว่างๆ หนูจะพาพ่อกับแม่ไปเยี่ยมคุณอานะคะ
สบายอะไรกันล่ะคะ ตอนเนี้ยพี่วิกกี้เขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ค่ะ
ไอซ์
พ่อคะ พ่อให้พี่วิกกี้เขาเข้ามาทำงานที่โรงแรมของเราได้ไหมคะ
หนูอยากสัมภาษณ์อะค่ะ หนูอยากใช้ความสามารถ ไม่อยากใช้เส้นสายค่ะ
ก็พี่สัมภาษณ์กับฉันไปแล้วไง นั่นแหละคือการสัมภาษณ์ของฉัน
ในเมื่อไอ้สองคนนั้นมันออกไปแล้วตำแหน่งก็ยังว่างอยู่งั้นหนูมาทำงานที่โรงแรมของอานะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณอา ขอบคุณจริงๆค่ะ
งั้นอาขอตัวก่อนนะ
นี่แกหลอกฉันเหรอฮะ
ไม่ได้หลอกซะหน่อย ฉันน่ะบอกพี่ตั้งแต่แรกแล้ว แต่พี่ยังไม่เชื่อฉันต่างหาก
โอ้โห ใครจะไปเชื่อล่ะ ก็เห็นแกเก็บขยะอะ
ก็หนูทำจิตอาสาช่วยเหลือสังคมไง
โห ใครจะไปรู้อ่ะ
ไป เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวหนูพาพี่ไปทำความรู้จักกับพวกพี่ๆข้างใน